ครับ วันนี้มาทดสอบลำโพงระหว่างตัว OnePlus แปด Pro แล้วก็ Galaxy เอส ยี่สิบ Plus กันนะครับ
You were the shadow to my light. Did you feel us? You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? I know it breaks your heart. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car. Moved to the city in a broke down car. Four years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar. And I can't stop. No, I can't stop. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all? Four years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar. And I can't stop. No, I can't stop. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all a fantasy? Where are you now? Fantasy. Where are you now?
Hey, buddy, you that fish boy from the T V? It's Fish Man. Buddy, you that fish boy from the T V? It's Fish Man.
My son, you could unite our worlds one day, the land and the sea.
I'm not a king.
The world needs something more. My son, you could unite our worlds one day. The land and the sea.
I'm not a king.
The world needs something more. A hero. A hero.
Aquaman. Aquaman. Rated P G thirteen. Rated P G thirteen. See the extended video on YouTube now. See the extended video on YouTube now.
ก็จบแล้วนะครับในการทดสอบลำโพงทั้งสองรุ่นระหว่างเรือธงตัวล่าสุดจากทาง OnePlus ก็คือ OnePlus แปด Pro แล้วก็ทาง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Plus นะครับ แน่นอนว่าในตอนที่ทดสอบตอนนี้ในเรื่องของราคานั้นยังไม่ออกมานะครับผม แต่ด้วยสเปคฟีเจอร์ต่างๆนั้นก็ถือว่าเป็นคู่ที่ค่อนข้างสูสีกันอย่างมากเลย ทั้งสองรุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่ Dolby Atmos ทั้งคู่นะครับ เสียงทำได้ดีทั้งคู่ แต่เมื่อเอามาเทียบกันก็ต้องบอกว่าทาง OnePlus ทำได้ดีขึ้นกว่าตัว OnePlus เจ็ด ที Pro หรือว่ารุ่นก่อนๆ แต่ก็ยังสู้ความดังหรือว่ามิติเสียงของทาง Samsung ยังไม่ได้นะครับ ในเรื่องของเสียงเบส เสียงความหนักแน่น OnePlus นั้นเหมือนจะทำได้ดีกว่านะครับ เสียงจะทุ้มมากกว่า เสียงเบสมามากกว่านิดหน่อย แต่ในเรื่องของเสียงคนร้องหรือว่าเสียงคนพูด ความชัดความดัง จะแพ้กับทาง เอส ยี่สิบ Plus แบบชัดเจนนะครับ ทาง เอส ยี่สิบ Plus นั้นเสียงคนร้องจะชัดแหลมกว่านิดหน่อย เสียงจะชัดเจนนะครับ เสียงคนพูด เวลาคุยโทรศัพท์ดูหนัง เสียงคนพูดจะชัดเจนกว่ามาก รวมถึงความดังนั้นจะดีกว่าทาง OnePlus แปด Pro ด้วย ก็ถือว่าทาง Samsung นั้นยังคงทำได้ดีกว่าในเรื่องของความดังนะครับ มิติเสียงรวมถึงเสียงคนร้องคนพูด แต่ทาง OnePlus เองนั้นความดังมิติเสียงอาจจะสู้ไม่ได้ แต่เรื่องของเสียงความหนักแน่นนั้นทำได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับผม ก็ต้องดูในภาพรวมนะครับว่าเด่นเด่นเรื่องอะไรกันบ้างแล้วแต่คนชอบกันไป ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมทั้งสองรุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจทั้งคู่เลยสำหรับวันนี้ Admin Nine ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ